สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม XobazJr กับเกม LineRangers นะครับ ก็ห่างหายกันไปได้สักพักหนึ่งนะครับผม แต่ว่าก็เกิดปัญหานะครับ ตอนแรกก็คิดว่าจะใช้เวลาวันหยุดเนี่ยแหละ ไปพัฒนาให้มันแบบ ดีขึ้นนะหมายถึงว่าคลิปช่องผมเนี่ยนะครับ แต่ว่าดันติดเข้าค่ายครับ ผมไปที่ โคราชมั้งรีสอร์ทอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ คือค่อนข้างจะสวยมากนะ เป็นรีสอร์ทที่ โอ้โหแบบธรรมชาติมากครับผม คืออยู่ไกลมากนะ อยู่บนภูเขาเลยนะครับ คือไปค่าย 2 วัน 1 คืนนะครับ ก็เลยไม่ได้นานมาก แต่ว่าไอ้2วัน 1 คืนเนี่ย มันก็เลยทำให้ผมไม่ได้ลงคลิปเว้ย ปกติก็จะลงก่อนนะครับ แต่ว่า ลงไม่ทัน ทำไม่ทันนะครับ ตัดต่อไม่ทันนะ เพราะว่ามันยังทำไม่เสร็จเลย ผมยังเขาเรียกว่าไอ้ที่ท่านผู้ชมดูคลิปนี้อยู่เนี่ย ผมยังพัฒนาไม่เสร็จเลยเว้ย แต่ว่า ผมรีบลงก่อนดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะ เอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวช่องมันจะร้างซะก่อนนะ งั้นเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่า LineRangers มีอะไรใหม่ หรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมกันบ้างนะ เราไปดูที่กิลก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ อ๋อ คนก็ยังเล่นอยู่นะครับ อ๋อ ก็ยังเล่นกันอยู่นะ โอเค ไม่ได้ร้างนะ <laughs> ยังมีคนอยู่นะ กิลเป็นไงบ้างนะครับ เหลือ 50 คนแล้วนะ ก็มันตันแค่ 50 คนก็คือรับแค่นี้นะครับ แค่นี้ก็แค่นี้ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีละกันนะครับ ว่าจะจัดการยังไงให้ คนนะครับ เขาเรียกอะไรนะ ในกิลเนี่ยมีหน้าใหม่เข้ามาบ้างนะ เพราะว่าผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะ มีคนเลิกเล่นแล้วอยู่ในกิลผมก็เยอะนะครับ หรือว่าจะพยายามเตะออกแล้วก็รับคนหน้าใหม่เข้ามาเยอะๆนะ โอเค งั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวไปเล่น PVP ดีกว่านะ รู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตนะ ต้องรอครับ เพราะก็ได้ข่าวมาเหมือนกันว่ามีการเพิ่มระบบ อะไรนะ arena เข้ามา แต่ว่าน่าจะต้องรออัปเดตนะ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้นะครับ โอ้ย โอเคมาครับผม ทีมก็เหมือนเดิมฮะ แต่ว่าเปลี่ยนคือผมเอาตัวบราวนะครับ บราวไฟอะนะครับ ที่ผมสุ่มได้มาแล้วเคยรีวิวไว้นะครับ เอามาลงในทีมนะ แล้วก็เอา ดารุมะนะครับ ออกจากทีมนะครับ เนื่องจากว่าอยากจะลองดูนะครับ ลองเปลี่ยนบรรยากาศดูบ้างนะ เพราะว่าดารุมะเนี่ยผมลองสังเกตมานานแล้วว่าผมเอามาใช้ในทีมเนี่ยแม่งตายบ่อยไปนะครับ คือผมรู้สึกว่าพอเอาดารุมะมาเนี่ยเหมือนไม่ได้เอามาใช้เลย ก็เลยเอาตัวที่คิดว่าอ่ะยืนพอไหวนะครับ เข้ามาเล่นในทีมดีกว่า ก็เลยหยิบ บราวไฟเข้ามานะครับ เพราะว่าตัวมันเองก็มี damage แต่ว่า เป็น damage แบบ damage ปลอมไอ้เหี้ยมันไม่มีหรอกไอ้สัตว์พูดไปงั้นแหละ <laughs> มันต้องมีเกียร์ดีๆใส่ให้มันถึงจะมี damage นะ แต่ก็ดีกว่าเอาดารุมะเข้ามานะครับ เพราะว่ามันตายง่ายไปแล้วกิวเอ้ยแล้วก็เกียร์ผมมันไม่ค่อยมีนะ ประมาณนั้นครับ ชนะได้ชิวๆโอเคนะครับ มาต่อนะ ทีมนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็ถ้าสมมุติว่า มัน มีตรงไหนที่อยากให้ผมแก้ไขก็บอกกันได้เลยนะครับผมจะได้ไปแก้ไขนะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรวะไอเรื่องการ เขาเรียกอะไรนะทำให้ขำเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าอะไรวะ ความบันเทิงเหรอให้ความบันเทิงกับท่านผู้ชมใช่ไหมเขาเรียกอย่างงี้ปะ ผมเป็นคนที่แบบคิดมุกไม่ค่อยเก่งอะนะครับผมก็คงจะคิดมุกได้ทุกคลิปไม่ได้นะ อย่างแบบเกม League of Legends อย่างเงี้ยที่คนบอกว่าเอ้ยสนุกดีขำดีเนี่ยอันนั้นผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นมุกนะเว้ยผมก็แค่พูดไป <laughs> ก็พูดไปนะผมแต่คนดันชอบนะผมก็เลยไม่รู้กูจะทำแบบนั้นยังไงดีวะไอ้เหี้ย เอ้ยสัตว์เอ้ยสงสัยกูต้องไป ศึกษาหน่อยละนะครับผมทำยังไงให้ขำวะ คือเมื่อก่อนเนี่ยผมก็ไม่รู้ตัวด้วยนะว่าตัวเองเล่นมุกอะไรไปบ้างแล้วทีมนี้แม่งไหวไหมเนี่ยคิดว่าไหวไหมท่านผู้ชม Level Legends ลองดูแล้วกันเป็นเขาเรียกว่า เอาไว้แบบ ดูทดสอบทีมตัวเองว่าไหวไหมทีมแบบนี้มันต้องทดสอบนะต้องทดสอบว่าแบบเอ้ยไหวไหม จะได้รู้ว่าตอนนี้ทีมเรามันอยู่ในระดับไหนไงใช่ไหม นี่ครับผมเขาเรียกว่า เราไม่สนครับว่าแรงจะตกหรืออะไรยังไงครับเราแค่อยากรู้เฉยๆว่าทีมเรามันจะไหวไหมฮะไม่ไหวก็คือต้องพัฒนาต่อไปเป็นไง โธ่ นี่แหละครับผมความก้าวหน้านะ ไอสัตว์ชิบหายละไอตัว unit บินมันไปนู่นแล้ว โอ้ยไอทีล่าบะไหวแต่ไอข้างบนเนี่ยไอสัตว์ตีไม่เข้าเลยเว้ย โอเคเข้าละ เอา no item ไปนะครับ ไหนๆมันก็ดูเหมือนจะชนะละโอเคแล้วก็ขี่เป็นอาวุธไป โห เดี๋ยวสิครับพี่ ทำไมเป็นงั้นนะ ชิบหายแล้วป้อมผม โอ้ย เอ้ยโอ้โหตายแล้ว แม่ง ชิบหายละ โอ้โห ผมต้องมาดูทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังเนี่ย ไหวไหมไหวไหม ไหวเหอะข้างหลังข้างหน้าเนี่ยรีบๆดิไอสัตว์ไม่ไหวแล้วเว้ย ตายไปทีละตัวทีละตัวแบบนี้อะไรของมันวะ โอ้โหข้างหน้านั่นก็ไอสัตว์ตกเกือบแล้วกู มากันฮะ ไหวไหมไหวแหละนะทีมนี้ มา ช่วงนี้นะครับผมอยากจะลองหาคอนเทนต์ใหม่ๆดูนะก็อาจจะมีเกมในคอมเข้ามาปะปายบ้างนะครับ ซึ่งมันมีอยู่เกมหนึ่งที่ผมคิดว่าอยากจะ co กับเพื่อนนะนั่นก็คือเกม Sea of Thieves นะครับผมเคยพูดไว้ใน live stream หลายไลฟ์แล้วนะ แต่ว่า ช่วงนี้ผมก็มีเงินนะแต่ว่าอยู่ในช่วงแบบซื้ออุปกรณ์นะครับ แล้วก็คาดว่าเนี่ยผมอยากจะหาซื้อหูฟังใหม่แล้วทำไมกูมาแพ้ทีมนี้วะไอทีมที่แล้วดูโหดกว่าเยอะเลยนะเนี่ยท่านผู้ชม อันนี้ทีมนี้ผม แพ้แบบไม่ต้องสืบเลยนะเนี่ย หรือเปล่าวะแต่ เมเรลดัสผม stun ดีเหมือนกันนะโอเคเรา no item ไม่ได้แล้วนะ ต้องปล่อย Ranger ให้ได้เยอะๆแล้วนะครับ คืออย่างเงี้ยเราหวังเมเรลดัสแล้วนะ เพราะว่ารู้สึกฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะโหดเกินนะครับ แล้วฝั่งนู้นก็มีลิงครัชอีกนะ อย่างนี้ก็แย่เลยนะครับ โอ้ย สู้ๆหน่อยดิลูกเอ้ย ทำไมมึงไม่คิดจะ โอ้ตายแล้วกู โอเคเราทำอย่างงี้ ปุ๊บ พัดแช่อย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็ตู้มไปอย่างงี้ เรามาดูกันครับ โอเคครับ คราวนี้เราปล่อยแค่ทีมนี้ดูนะครับเป็นการพลิกเกมนะอันนี้ พลิกเกมพอได้อยู่นะเนี่ย เอ้ยดูแจ่มแมวอยู่นะ พลิกเกมแบบนี้ไหวไหม ปล่อยทีม A รัวๆเลยนะครับไม่ต้องไปสนทีม B แล้วนะครับทีม A ผม ต้องปล่อยคิงมาให้เยอะๆนะครับ โอเคครับ ไหวไหม รู้สึกว่าชิโนบุเนี่ยตายง่ายไปนะครับเดี๋ยวรออัพ max ได้เลยนะชิโนบุผม บอกเลยว่าเจ้าจะต้องเป็น อีกหนึ่งตัวที่เอามาช่วยทีมนะครับผมหวังว่าอัพมาแล้วจะได้ใช้งานนะ ตาสุดท้ายเลยนะครับตาทีมนี้เลยละกันนะครับผม รู้สึกว่าผมจะไม่ได้รีนะครับผมหาทีมตีเลยนะคือแบบเหมือนแบบเจอทีมไหนตีทีมนั้นเลยนะครับผม <laughs> คือรู้สึกว่าแบบก็โชคดีเหมือนกันที่แบบว่าเจอทีมที่อยากตีหมายถึงว่า คือปกติถ้าเราเจอทีมโหดก็จะข้ามใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้คือเวลามันรีเนี่ย มันก็เอาทีมที่แบบพอไหวมาให้นะครับก็เลยแบบได้โบนัส ด้วยนะก็ดีเหมือนกัน นะครับไม่ต้องมาเสีย เงิน 1,000 บาทเพื่อรีหาทีมด้วยนะ <laughs> วันนี้โชคดีแปลกๆนะผมอยากสุ่มกาชาขึ้นมาเลยกู แต่ว่ารูบี้มีแค่300นะเก็บเอาไว้นะครับ เดือนหน้าเนี่ยอาจจะไม่ได้สุ่มก็ได้นะกาชานะครับอันนี้ถ้าใครรอนะครับผมอาจจะขออนุญาตตัดสินใจนะครับว่าจะสร้าง ID 2 มาดีไหมนะครับขอคิดก่อนละกันเพราะว่า ไม่ค่อยว่างด้วยครับช่วงนี้นะครับติดเรียน นะครับเดี๋ยวก็ต้องไปกีฬาสีอีกนะครับเลอะเทอะมากๆนะขี้เกียจสุดๆนะครับผมอาจจะไม่ได้ไปสักวันเลยก็เป็นไปได้นะครับ ขี้เกียจจริงๆอะ คือ มันเป็นวันหยุดอะมันเป็นวันปิดเทอมแล้วมันจะให้กูไปเพื่อ <laughs> มันเป็นวันปิดเทอมนะเว้ยเฮ้ย อะไรกันเนี่ยเดี๋ยวก็เปิดเทอมแล้วอีกไม่กี่วัน <laughs> อีกไม่กี่อาทิตย์เนี่ย นะครับ คือปิดเทอมที่แบบไม่ใช่ปิดเทอมอะเนี่ยผมเพิ่งจะกลับมาจากเข้าค่ายด้วยนะ เพิ่งจะเข้าค่ายเมื่อวานเสร็จนะครับผม แล้วแบบวันหยุดมันก็ยิ่งลดเข้าไปอีกอะ อย่างนี้มันจะเรียกว่าปิดเทอมไหมเนี่ยไอ้ห่า ปิดเทอมที่ไม่ใช่ปิดเทอมไอ้เหี้ย ก็ประมาณนี้ละกันนะครับวันนี้ก็มาคุยกันเฉยๆแล้วก็ไม่อยากให้ช่องมันร้างนะก็อยากให้บอกไว้ว่า ก็พยายามปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างอยู่นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมจะ รอกันได้นะครับ หลังจากนี้ก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะ อันนี้ยังเป็นแค่น้ำจิ้มแบบว่ายังไม่ได้ทำอะไรมากเลยนะครับ ก็แค่แบบว่า ใส่ footage อะไรมั่วๆซั่วๆไปอย่างนั้นนะฮะ หรืออาจจะทำได้มากแค่นี้ก็เป็นไปได้นะครับ จะพยายามเพิ่มนู่นเพิ่มนี่เข้ามาแล้วกัน ให้มันแบบว่าไม่น่าเบื่อนะครับ งั้นวันนี้ลาไปก่อนละกัน see you again goodbye นะจ๊ะน้องๆ